สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับเหล่าไดโนเสาร์แล้วก็วัวนม แล้วก็พี่ buffalo ของเรานะคะ the gang ของเขามาเที่ยวเล่นในสวนอีกแล้วเป็นวันพักผ่อน นี่ นี่คือตัวอะไรรู้ไหมเอ่ยไดโนเสาร์คอยาว ลองเปิดดูซิคอยาวของเราเดินได้ไหม เดินได้ คอยาวของเราเดินได้อย่างสบายเลย นี่ ดูขา ดูขาใกล้ๆเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ โอ้โห ดูขาพี่ buffalo โอ้โห พี่ buffalo ยังเดินอย่างไวเลย อือหือ ไหนดูดิ น้องๆว่าตัวนี้ชื่ออะไรคะ ถ้าใครรู้นี่บอกหน่อยนะคะ มีเสียงตรงนี้เดินได้คอยาวสีสวยด้วยสีส้ม เราข้ามมาสีส้มเหมือนกันเลยดีกว่า โอ้โห ไดโนเสาร์ลายเหมือนเสือเลย นี่มันไดโนเสาร์หรือเสือกันแน่เนี่ย โอ้โห เดินอย่างไวเลย อืม เรามาดูตัวไหนกันต่อดีนะ เจ้าตัวนี้คือไดโนเสาร์หัวค้อน ดูตรงที่หัวเขานะ เป็นค้อนแล้วก็มีไฟด้วย เนาะแต่เราเดินช้านะ เราเป็นไดโนเสาร์ต้วมเตี้ยมเนี่ยข้างหลังมีหนามนะคะ ถ้าน้องๆเห็นจะสังเกตเห็นว่ามีไดโนหนามตรงหัวมัน ตรงหลังมัน แล้วก็มีหนามตรงหัวด้วย มาดูตัวไหนต่อทีเล็ก ดู โอ้ยโอ้ย ดูมือดูมือ แล้วขอหน่อย เราขอเดินทางหน่อยสินี่ทีเล็ก ดูลิ้นดูลิ้น มายังไวเลย เอาให้ครบทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ด้วยไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ ดู เรามาดูตรงนี้ เสียง แล้วก็มีหนามบนหัว โตโน ตือดืออะตือดือดู อุ้ยตัวนี้ตัวเตี้ยกว่าเพื่อนเลยนะ ดูดิ แต่สีสวยนะคะ เป็นสีเขียวเลย รวมถึงตัวนี้ด้วย ตัวนี้กับตัวนี้เป็นคู่แฝดที่คนละสีกันนะคะ ส่วนตัวเจ้าตัวนี้คือไดโนเสาร์สองหัว สองหัวของเรา โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย